บทที่ 5 ครับ มาตรฐานดาวในราศีจักรนะครับ และในนวางจักรเนี่ยเดี๋ยวเรามา ทำความเข้าใจนะครับ มาตรฐานดาวมีอะไรบ้างครับ มีดาวเกษตรมหา อุดมหาจักรราชาโชคปะนิด อุจจาวิราชอุจจาพิมุขเราไม่ใช้เนาะอนุเกษตรปริวัติเกษตรนี่ใช้นะครับอนุเกษตรคือสลับเรือนกัน2ราศีปริวัติเกษตรก็คือสลับเรือนกันตั้งแต่3ราศีขึ้นไปนี้เรานำมาพิจารณาได้นะครับนี้ครูจะมา สอนการทำนายนะครับมาตรฐานของดาวในราศีจักรจะเป็นส่วนขยายความหมายของมาตรฐานของดาวในราศีจักรเช่น มาตรฐานของดาวในราศีจักรเป็นมหาอุดแต่ในนวางจักรดันเป็นนิด มันดีไม่จริงนะเนี่ยนะครับหรืออีกในหนึ่งคือเขาเรียกว่าข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรง ดาวใน ราศีจักรเป็นประแต่ในนวางดันเป็นเกษตรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าราศีจักรไม่เด่นแต่ในนวางจักรดันเด่น นี่ก็อาจจะเป็นพระขี้ริ้วห่อทองก็ได้ หลายคนอาจจะเคยไปได้ยินได้ฟังได้เห็นดวงของบุคคลสำคัญดาวนิดดาวประเต็มเลยแต่ทำไมก็ถึงเป็นมหาเศรษฐี บ้างก็บอกว่ามันเป็นในนวางจักรนั่นแหละบ้างก็บอกว่าโอ้มันดาวมันไม่ได้สัมพันธ์ลัคนาไม่ได้เป็น โอ้โหครับคือบางทีนะ แล้วแต่มุมมองนะครูว่ามันจะมีมุมที่ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับบางทีการเรียนโหราศาสตร์เนี่ยทุกศาสตร์ ทุกระบบถ้าดูดวงคนรวยมันก็ต้องเป็นคนรวยอยู่วันยังค่ำถ้าเป็นคนรวยแล้วไปดูว่าเป็นคนจนนี่มันก็ไม่ใช่แหละไม่ได้ผิดที่ตำราจะผิดที่คนศึกษาก็ได้เนาะ โอเคครูมายกตัวอย่างนะครับมาอาจจะสัก5ตัวอย่างแล้วกันเนาะบทนี้สมมุติว่าในรวงราศีจักรครูเอาลัคนาราศี กุมแล้วกันเนาะโอเคเอาดาวพฤหัสดาวการเงินนะ ดาวพฤหัสในดวงราศีจักรเป็นราชาโชค นะครับแต่ในนวางจักรสมมุติว่าดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในนวางลูกที่เท่าไหร่ดีเอ่ยนวางลูกที่6แล้วกันนะนวางลูกที่6ก็จะอยู่ในพื้นที่เท่าไหร่ครับ16 องศา30 40 ลิบดา 16.40 ถึง 20 องศาเนาะนวางลูกที่6จะอยู่ในประมาณนี้ในนวางจักรดาวพฤหัสก็จะถูกขับเข้าไปในนวางลูกที่6ซึ่งลูกที่6ของราศีธาตุไฟคือเมษตกที่ราศีอะไรครับตกที่ราศีกัน ดังนั้นดาวพฤหัสในดวงเนี่ยมีความเป็นราชาโชคจากสหัสชาจากเพื่อน แต่ในนวางจักรดันได้ตำแหน่งที่เป็นประดังนั้นแบบนี้เราจะตีความว่า ราชาโชคแล้วนะครับไปเป็นอะไรครับไปเป็นประถ้าเป็นครูครูก็จะทายว่าเจ้าตาจะเป็นคนที่มีโชคดีทางด้านการเงินเพราะการเข้าสังคมทำให้มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำแต่รายได้ที่เจ้าตาได้มานั้นเนี่ยมันเป็นประคือมันไม่แน่นอน มันได้บ้างไม่ได้บ้างหรือได้มาเป็นล้านเป็น10ล้านเป็น20ล้านแต่เอาไปเอามาเหลือเข้าจริงไม่เหลือไม่ถึงไม่กี่หมื่น มันจะตีความลักษณะอย่างนี้ ความเป็นประมันจะมากระท่อนให้กับราชาโชคมันอ่อนแอหรืออ่อนกำลังลง นี่คือ ความเป็นราชาโชคที่เขาเรียกว่าข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรงนั่นเองหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับลัคนาสถิตราศีตุล ดาวจันทร์เจ้าเรือนกัมมะมาลอยในราศีพิจิกเป็นนิดในเรือนกระดุมพระสมมุติว่าในดวงนี้นะครับพระจันทร์ไปอยู่ในนวางลูกแรก นวางลูกแรกนะสมมุติว่าดาวจันทร์อยู่ในนวางลูกแรกนวางลูกแรกก็คือจะอยู่ในพื้นที่0องศาถึง 3.20 องศาถูกไหมดังนั้นในการขับดาวเข้าในนวางจันทร์อยู่พิจิกในดวงราศี ในดวงนวางจักรจะต้องนับหนึ่งที่ราศีกรกฎนวางลูกแรกก็นับก็วางไว้ที่นั่นเลยครับ จันทร์เนี่ยเป็น นิดในราศีจักรงานของเจ้าตาจะทำให้เกิดความเสื่อมหรืองานไม่ค่อยแน่นอน เจ้าตาจะเสื่อมในการทำงานทำงานแล้วเกิดความรู้สึกไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยโอเคนักมีเหตุแห่งการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีเหตุแห่งการเอารัดถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องงานอยู่เสมอๆแต่งานของเจ้าตานั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วก็ยังเกิดความมั่นคงยังสามารถทำงานได้ต่อเนื่องอยู่นะครับแม้ว่างานของเจ้าตาจะเกิดความเสื่อมในเรื่องของการเงิน นะครับหรืองานอาจจะทำให้รายได้ไม่ค่อยดีนักนะแต่ความเป็นเกษตรในนวางจักรยังส่งผลให้งานของเจ้าตายังเกิดความมั่นคงอยู่ เขาเรียก ข้างนอกสดใสข้างในไม่ใช่สิพระคีริ้วห่อทองเนาะ พระคีริ้วที่เป็นประห่อทองด้วยความเป็นเกษตรในนวางจักรนั่นเองนะครับ ดวงตัวอย่างต่อมาลัคนาสถิตราศีมิถุน ดาวการเงิน ดาวการเงินในดวงราศีจักรนะเป็นอะไรครับเป็นราชาโชคโอ้โห รายได้ค่อนข้างดีมีความโดดเด่นนะครับมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าแหมน่าอิจฉาเลยกัน สมมุติว่าดาวจันทร์นวางลูกที่4นวางลูกที่4ก็คือพื้นที่อยู่ในพื้นที่10องศาถึงเท่าไหร่ครับ 13.20 องศาใช่ไหมที่เราเรียนกันมาราศีกันเป็นธาตุดินเพราะฉะนั้นต้องนับ1ที่ราศีมังกรแม่ธาตุดินไป4ช่อง นับ1ที่มังกรนับ2ที่กุมนับ3ที่มีนนับ4ที่ราศีเมษดังนั้นจึงวางจันทร์ในนวางไว้ที่ราศีเมษกระดุมพระเป็นราชาโชคใน ราศีจักร กระดุมพระเป็นมหาจักรใน นวางจักรโอ้โหครับนี่มันโคตรพ่อโคตรแม่รวยเลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นดวงนี้คือดวงของมาตรฐานดาวในราศีจักรกับมาตรฐานดาวในนวางจักรมันไปในทิศทางเดียวกันดังนั้นดวงชะตานี้มีเกณฑ์รวยได้แน่นอนเพราะดาวการเงินได้มาตรฐานที่ดีทั้งในราศีจักรและในนวางจักรนั่นเองนะครับเห็นไหมบางทีอาจจะไปในทิศทางเดียวกันก็ได้หรือบางทีอาจจะไปในทิศทาง ติดลบเหมือนกันก็ได้อย่างเช่นดวงตัวอย่างนี้ลัคนาราศีธนูแล้วกันเอาเรื่องอะไรดีครับเอาเรื่องคู่แล้วกันดาวคู่ในนวางจักรนะไปลอยอยู่ในราศีนี้นะครับในราศีนี้นะแต่ในดวงอะไรครับในดวง นวางจักรสมมุติว่าดาวพุธนั่นเนี่ยเกาะนวางลูกที่6นวางลูกที่6ก็จะอยู่ในพื้นที่ 16.40 องศาถึง 20 องศา20 องศานวางลูกที่6ราศีที่ดาวพุธลอยอยู่คือราศีมีนเรานับ1จากกรกฎมา6ช่อง นับ1จากกรกฎนับ2ที่สิงห์นับ3ที่กันนับ4ที่ตุลนับ5ที่พิจิกนับ6ที่ ราศีธนูโอ้โหครับดาวคู่ครองเป็นประเป็นนิดในราศีจักรเจ้าตาจะมีความรักที่ไม่มั่นคงเพราะญาติพี่น้องเป็นเหตุ และดาวพุธในดวงนวางจักรก็ได้ตำแหน่งเป็นประอีกส่วนหนึ่งด้วยดังนั้นการเป็นประและเป็นนิดในราศีจักรและในนวางจักรจึงส่งผลให้เกิดโทษนั่นเองดังนั้นชีวิตนี้อาจจะไม่ค่อยมีความมั่นคงในเรื่องการใช้ชีวิตคู่เห็นไหมมันสามารถที่จะไปในทิศทางเดียวกันก็ได้ต้นดีปลายร้ายต้นร้ายปลายดีต้นดีปลายดีต้นร้ายปลายร้าย สามารถที่จะบอกเหตุบอกผลและอธิบายนะครับตามสัดส่วนตรงนี้ไว้ได้นั่นเองนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างต่อมาครูเอาลัคนาราศีพฤษภบ้าง เอาเรื่องงานราหูในดวงนะครับเป็นดาวที่ลอยในราศีกรกฎไม่ได้มาตรฐานพิเศษอะไรเลยเป็นดาวสบายๆกลางๆนะครับจะดีก็ได้จะดีหรือไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะครับนี่คือความเป็นดาวราหูที่ไม่ได้มาตรฐานพิเศษแต่ในดวงนวางจักรสมมุติว่าดาวราหูอยู่ในวางลูกที่7จะอยู่ในพื้นที่20องศาถึง 23.20 องศาดังนั้นนับจากราศีกรกฎมา7ช่องตกที่ราศีอะไรครับ ราศีมังกรราหูอยู่ในราศีมังกรได้ตำแหน่งพิเศษเป็นมหาจักร ดังนั้นงานที่อยู่ในราศีจักรอยู่ในเรือนสหัชชะงานที่ต้องทำร่วมกันกับเพื่อนกับคนหมู่มากงานที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับสาธารณประโยชน์งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง อาจจะไม่ได้มาตรฐานที่เด่นแต่ในนวางจักรเป็นมหาจักรดังนั้นดวงชะตานี้จึงมีเกณฑ์แห่งความสำเร็จในเรื่องงานในระยะยาวดังนั้นดวงนี้ถือว่าทำงานค่อนข้างเก่งนะดาวการงานใครเด่นแสดงว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถในการทำงาน ลัคนาราศีสิงห์ ดาวพระศุกร์ครับในดวงราศีจักรไปลอยอยู่ในราศีมีน ราศีมิถุนโทษทีภพลาภะไม่ได้มาตรฐานพิเศษแต่ในดวงราศีจักรนะครับในดวงนวางจักรนะดาวพระศุกร์ดันอยู่ในนวางลูกที่เท่าไหร่ดีเอ่ย ลูกที่7ละกันโอเคมันวนเวียนแต่ลูกที่7ลูกที่6นี่แหละ20 องศาถึงเท่าไหร่ครับถึง 23.20 องศานอกนวางลูกที่7นวางลูกที่7ของราศีมิถุนธาตุลมนับ1นะที่ราศีตุลไป7ช่องก็ตกที่ราศีเมษดาวศุกร์เป็นประในราศีเมษงานแม้จะเกิดลาภผลแต่ก็ยังขาดความมั่นคงอยู่เพราะประแปลว่าไม่มั่นคงนั่นเอง ทายสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้ก็ได้นะครับนี่คือมาตรฐานของดาวในนวางจักรที่เราสามารถที่จะหยิบยกมาพยากรณ์นะครับหรือ มากระตุ้นความหมายเดิมในราศีจักรให้มันมีความสมดุลหรือว่าอาจจะมีมุมมิติที่มันดูสละสลวยขึ้นนั่นเองอันนี้ก็ลองฝึกดูแล้วกันนะครับ